สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับได้เวลาละรู้ทันการเมืองไทยที่แฟนๆช่อง 13 สยามไทยอยากจะรู้กันมากเลยเฮ้ยในเขมรมันอะไรยังไงว่ามันรบกันเต็มมือหรือเปล่าวะเฮ้ยทำไมเราไม่เผด็จศึกวะเอาเรารู้ว่ามันขนของมาเมื่อเช้ารู้แล้วมันขนของมาลงสนามบินทำไมเราไม่ทำลายสนามบินก่อนก็มีข้อสงสัยเยอะเลยแหมโอกาสดีครับได้คุยกับท่านพลโทภราดรวันนี้จะมาแถลงไขให้หมดเลย
ครับสวัสดีครับพี่บันครับเชิญครับเสือแมวครับพี่แมวครับ
สวัสดีครับ เป็นไง
ครับ
เป็นยังไงเพราะว่ามันดูเหมือนรบไม่เต็มมือนะ
คือณตรงนี้พอฉากทัศน์ที่มันปรากฏเนี่ยมันเหมือนมีความเข้มข้นขึ้น แต่นักการทหารก็มองว่าเอ๊ะเข้มข้นจริงๆมันน่าจะต้องเข้มข้นมากกว่านี้เหตุผลเพราะว่าเราต้องปฏิเสธไม่ได้ครับไอ้กระบวนท่าแบบนี้ที่เราเผชิญเหตุเนี่ย สุดท้ายเนี่ยมันจะจบลงไม่ใช่เฉพาะเรากับคู่กรณีเราต้องยืนยันว่าตอนที่เราเกิดการยุติการยิงครั้งแรกไปเนี่ยมันมีปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ขึ้นมีสหรัฐมาเป็นสักขีพยานมีทั้งจีนมีทั้งมาเลเซียเข้ามามีบทบาทนะครับฉะนั้นตรงนี้เราต้องรู้เลยถ้ามีเหตุการณ์ที่ละเมิดแล้วมีการสู้รบกันเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันต้องมีกรรมการเข้ามาที่จะจ้องให้แบบเฮ้ยหยุดและกรรมการมันเสียงดังซะด้วยเพราะเป็นสหรัฐฉะนั้นตรงนี้เมื่อเรารู้เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์เนี่ยและจริงๆเราก็รู้ครับว่ากัมพูชาเนี่ย มันเนี่ยไม่เคยปฏิบัติตามกติกาที่ลงนามซึ่งกันและกันแล้วทั้งนั้นเพียงแต่ครั้งนี้เราไปคาดหวังเพราะเราเชื่อว่าเฮ้ยมันเป็นปฏิญญาระดับมีสหรัฐ พี่ใหญ่ประธานาธิบดีทำเป็นสักขีพยานเฮ้ยมันคงไม่กล้าละเมิดแต่สุดท้ายมันก็เป็นไปตามพูดง่ายๆตามนิสัยเดิมของมันคุณลักษณะ
มันไม่ละเมิดแต่ไม่ทำเลย
แม่งก็เอาแบบเดิมไอ้ชิบหายพอมันเอาแบบเดิมเนี่ย
ไม่ทำเลยแม่งเลย
เราก็ต้องไม่ได้เราก็ต้องรู้แล้ว นะครับแต่เรายึดหลักอย่างเดียวเนี่ยถูกต้องเลยว่าต้องยืนยันอย่างเดียวและข้อเท็จจริงก็เป็นเช่นนั้นว่า เขาลุกรานเราแต่พี่สังเกตไหมฮะพอมันลุกรานเราเนี่ยแต่มันจะรีบแจ้งไปสหประชาชาติทันทีเลขา UN ทันที UNSC ทันทีคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติเฮ้ยประเทศไทยมาลุกรานแล้วประเทศไทยมาลุกรานมันแต่งนิยายทันทีเพราะว่ามันเขียนสคริปต์ไว้แล้วไงฮะ พอมันเกิดเหตุปั้งมันร้องก่อนเลย
มันยิ่งเราวันศุกร์แล้ววันเสาร์เลยยูเอ็นแถลงเลย
ทันทีเลยใช่ครับ
เราก็จะไปซัดกับมันวันอาทิตย์เนี่ย
ใช่ไหมเพราะว่าไอ้ทางนู้นเขาอยู่ไม่ได้อยู่หน้างานนี่เขาก็ไม่รู้ว่าใครยิงใครใช่ไหมครับฉะนั้นของไทยเนี่ยก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องสวนกลับและจริงๆข้อเท็จจริงมันเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วเรามีประจักษ์พยานทุกอย่างครบถ้วนถ่ายภาพอะไรต่างๆไว้กัมพูชาเป็นคนลุกตรงเนี้ยฉะนั้นการปฏิบัติการอะไรที่เราสื่อสารออกไปเนี่ยตอนนี้สองขาต้องเดินคู่กันตลอดอย่างหนักแน่นนะครับคือฝ่ายการทหารปฏิบัติการทางทหารแล้วก็ฝ่ายกระทรวงต่างประเทศต้องแบบซัดไปหนักๆตลอดว่าเฮ้ย กัมพูชาลุกรานเราเราป้องกันตนเราป้องกันตนเข้าเกณฑ์ตามมาตรา 51 กฎบัตรสหประชาชาตินะครับผมป้องกันตนเพราะคุณใช้อาวุธมาลุกรานผมนั้นผมป้องกันตนได้พอป้องกันตนได้ตรงนี้แหละครับทางยุทธวิธีของเราเนี่ย เราต้องครบถ้วนเบ็ดเสร็จเพราะในหลักการป้องกันตนเนี่ยในแผนป้องกันประเทศแผนเผชิญเหตุเนี่ยมันมีอยู่แล้วกฎการใช้กำลังกฎการปะทะแต่จังหวะคราวนี้เราต้องเน้นหนักการป้องกันตนแบบป้องกันล่วงหน้าป้องกันล่วงหน้าหมายความว่าไงครับเฮ้ย ไอ้อาวุธยิงหนักเนี่ยมาจากไหนเนี่ยนะ ไอ้หน่วยที่เผชิญหน้าเป็นเรื่องรอง ต้องไปจัดการที่ ไอ้ฐานยิงอาวุธหนักคือ BM21
เออไอตัวร้ายเลย
ต้องไปซัดที่นั่นพอไปซัดที่นั่นเสร็จเนี่ยไอ้ข้างหน้าไม่ต้องกังวลเช่นเดียวกันปราสาทตาควายเนี่ยที่มายึด อยู่กัมพูชามาควบคุมอยู่ปั๊บเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยจริงๆชุดเนี้ยไม่มีท่าหรอกครับเราจัดการได้แต่ปัญหาที่มันมีท่าเนี่ยเฮ้ยเพราะมันมีเนิน350 พื้นที่ภูมิประเทศสำคัญเนินสูงข่มซึ่งอยู่ในฝั่งกัมพูชานะครับเป็นฐานยิงกับฐานส่งกำลังที่ช่วยตรงนี้เราก็รู้ถ้าเราจัดการไอ้นี่เสร็จเราก็เจอไอ้นี่บอมเราฉะนั้นเราก็เหมือนกันการป้องกันตนแล้วเราดำเนินการได้เลยฮะเพราะมันมาวางทุ่นระเบิดเราแล้วนี่ตอนที่มันไปยึดแต่มันก็วางทุ่นระเบิดการวางทุ่นระเบิดคืออาวุธเราก็บอกไอ้นี่ไงไอ้ชุดนี้มาวาง
เออ เออ
ทุ่นระเบิดใส่เราแต่เราจะจัดการมันมีฐานยิงตรงนี้
เออ
เราก็ไปจัดการตรงนี้สิไอ้ฐานยิงให้ราบคาบตอนนี้ไปยิงกระชงกระเช้าทางขึ้นไม่ต้องครับจัดการมาให้ราบคาบเลยเพราะจัดการตรงเนี้ยเราไม่ต้องยกทหารไปนี่ครับเราใช้อาวุธยาวเหมือนกัน
เออใช่เออ เออ
ใช้ปืนใหญ่ใช้เครื่องบินโจมตี
เออ
พอราบคาบเสร็จรับรองครับไอ้บนนี้เพ่นหนีหมด แล้วเราก็ค่อยไป สถาปนาพื้นที่ของเราใช่ครับตรงเนี้ยแต่ตอนนี้ที่พี่น้องประชาชนว่าเอ๊ะ ตรงเนี้ยไอ้การปฏิบัติการของเราเนี่ยทำไมมัวแต่ไปยึดว่ากฎจะใช้แรงมันเอากำลังมาเราก็เผชิญมันมันปะทะมาเอ้ยเราแจ้งเตือนเรายิงเตือนเรายิงตรงอะไรอย่างเงี้ยคนก็หงุดหงิดไม่ต้องแล้วครับคือไปซัดไอ้ตัวฐานเลยคือใช้เขาเรียกการป้องกันตนล่วงหน้าเลยซึ่งได้เบ็ดเสร็จแต่กระทรวงต่างประเทศต้องตะโกนตลอดเวลาที่เราปฏิบัติการนี้ป้องกันตนป้องกันตนมีความชอบธรรมความชอบธรรมสำคัญที่สุดครับเรื่องอื่นเรื่องรองแล้วจากนั้นก็สื่อสารไปแต่ตอนนี้พอเราดำเนินและจังหวะนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับเพราะว่า จริงๆเนี่ยการสถาปนาพื้นที่ความมั่นคง10 กว่าจุดต่างๆเราเนี่ยเรามีปัญหาอยู่แค่ 2-3 จุดเท่านั้นแหละจังหวะนี้แหละจริงๆเนี่ยไม่ว่าช่องอานม้าไม่ว่าปราสาทตาควายนะครับถ้าทางฝ่ายทัพภาคหนึ่งก็คือหนองจานหนองยาแก้วซึ่งอันนี้ง่ายเป็นพื้นที่ราบและเป็นอยู่ในพื้นที่อะไรแล้วก็จัดการให้เบ็ดเสร็จไปเลยต้องชิงความเร็วแต่การชิงความเร็วนี้ต้องยอมรับครับว่าการที่จะสกัดกั้นยับยั้งการรุกของฝ่ายนู้นเนี่ยเฮ้ยทางกองทัพบกเนี่ยจริงๆเนี่ยยังเป็นหน่วยรองนะครับใช้จริงๆต้องใช้กองทัพอากาศใช้โดรนไปโจมตีใช้บอไปโจมตีนั่นแหละจนมันอ่อนแรงเรียบร้อยฐานบกก็ค่อยไปทีหลังไปเท่หน่อยปักธงครับ
ใช่ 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 ถูกต้องเลยก็เหมือนทหารเรือเขาบุกอ่ะเขาบุกตาม
ใช่ครับ
ตำราเลย
ใช่ครับ
ยิงชอบอมบาดเมนยิงฝั่งจนล่าก่อนแล้วค่อยขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องนั่นแหละครับไม่งั้นไอ้นาวิกโยธินไปขึ้นมันก็บรรลัยดีครับเป็นเป้าหมายเลยนั่นเหมือนกันครับเพราะว่าการยุทธอันเนี้ยจากเรียกว่าอำนาจการรบที่เหนือกว่าเนี่ยแล้วเราก็ต้องแสดงเลยเพราะมันไม่เกินกว่าเหตุอยู่แล้วมันไม่เกินกว่าเหตุตอนนี้ถือว่ารุนแรงมากนะครับว่าและไอ้
อะไร เออ
BM21 เนี่ยจริงๆเนี่ยนะฮะมันยิ่งสร้างความชอบธรรมให้เราเพราะมันไม่มีความแม่นยำเพราะไม่มีความแม่นยำมันยิงเข้ามาเนี่ยใช่ไหมที่เราต้องอพยพประชาชนมากเพราะมันจะไปลงเป้าหมายพลเรือนเนี่ยที่วันนี้ก็ลงโรงพยาบาลบรรลัยกันไปหมด
เออ
เหมือนกันนะอันนี้เรายิ่งมีความชอบธรรมจัดการให้หนักเลยเพราะว่าไอ้บัญชีเป้าหมายเนี่ยเรามีอยู่แล้วไอ้ทางมันก็เริ่มมา mark เราตอนที่เราหยุด การยิงกันไปนะฮะเราจะเริ่มเห็นโดรนของฝ่ายนู้นมาตรวจการแล้วก็ไปทำบัญชีเป้าหมายแล้วเราก็ตั้งข้อสังเกตไปว่าจริงๆเนี่ยไอ้กัมพูชาโดยศักยภาพมันเนี่ยนะครับ
มาหมดแล้ว
อาวุธส่วนใหญ่เป็นของจีนกระสุนไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องมาจากจีนขีปนาวุธอะไรก็ต้องมาจากจีนแต่เราเชื่อว่าในพื้นฐานเนี่ยเขามีแค่ basic load basic load หมายความว่ามีแค่สำหรับใช้การฝึกใช้การป้องกันตนไม่ใช้การลุกรานหรอกครับแต่ตอนนี้เฮ้ยเราเริ่มเห็นทำไมมันมีได้วะแล้วมีโดรนได้ถ้าเรามองกลับไปเนี่ยก็ยังยืนยันเชื่อว่าพี่ใหญ่จีนเนี่ยไม่สนับสนุนหรอกต่อให้มันจะเอาเงินมาซื้อ ฐานะทางเศรษฐกิจก็บรรลัยอยู่แล้วมันก็ไม่มีตังค์มาซื้อนะครับ และมาซื้อเขาก็ไม่ขายเพราะว่าเองมายิง BM21 ทีเดียวเนี่ย จีนเสียหายเลยเพราะว่ามันไปลงเป้าหมายพลเรือนเขาก็ไม่สนับสนุนแล้วแต่ตอนนี้เราเริ่มตั้งความสังเกตเฮ้ยแต่ทำไมมันมี ลูกกระสุนมายิงวะต่างๆเนี่ย พอพิสูจน์ทราบไปเนี่ยเริ่มชัดเลยมันก็คือเอาเงินสีเทานั่นแหละครับไปซื้อที่ตลาดมืด
ใช่ เออเออ
ไอ้เรื่องครับเมื่อไหร่ที่มีสงครามตลาดมืดย่อมตามมาเป็นเรื่องปกติ
ใช่ใช่
แล้วไอ้อย่างนี้ซื้อเร็วแล้วมันมีเงินเร็วเนี่ยพวกนี้มันมีเป็นหมื่นล้านก็ซื้อเข้ามาตรงนี้เราต้องตั้งข้อสังเกตแล้วที่อยู่ดีมันมีกองทัพโดรนทั้งตรวจการทั้งพลีชีพทั้ง
เออ
เป็นแบบการรุกต่างๆเนี่ยอันนี้ตั้งข้อสังเกตได้เลยมันไม่มีทางมีแล้วมันก็มีของจีนแต่เราตั้งข้อสังเกตว่าที่มีเนี่ยแสดงว่าตอนนี้มันอิทธิฤทธิ์สแกมเมอร์และเงินสีเทาแล้วมาซื้อใต้ดินแล้วมาจัดการเราแต่ไม่เหนือวิสัยฮะเพราะว่าเราก็มีอุปกรณ์ anti-drone อยู่แล้วกับบอโจมตีฉะนั้นไอ้ฐานที่มันบังคับโดรนเนี่ยเราก็รู้ซึ่งตอนนี้เริ่มโจมตีมันไปอันนั้นแหละครับต้องซัดให้หนักจุดหลักคือฐานยิง2ศูนย์ควบคุมสั่งการไอ้ศูนย์ควบคุมสั่งการอยู่ตรงไหนไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ซัดให้ราบแล้วก็ฐานยิงรับรองครับไอ้ฐานราบที่เป็นกองหน้ามันเนี่ยถือว่าเรื่องง่ายและโดยพื้นที่ทัพภาคหนึ่งเป็นทางราบเนี่ยยังไงกัมพูชาไม่กล้าลุกมาต่อจะให้มีรถถังเพราะว่าเดี๋ยวเจออิทธิฤทธิ์เครื่องบินเราเจออิทธิฤทธิ์อาวุธยาวเราเจออิทธิฤทธิ์แม้กระทั่งรถถังฝ่ายเราฉะนั้นตรงพื้นที่ทัพภาคหนึ่งไม่น่ากังวลแต่ตอนนี้เชื่อว่าพื้นที่ทัพภาคหนึ่งเนี่ย คงจะเร่งปิดจบเพื่อต้องทั้งบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วอะไรที่เป็นปัญหาอยู่ก็ต้องจัดการมาให้เรียบร้อยหมดทัพภาคสองก็ไม่เหนือวิสัย ช่องอานม้าตอนนี้ก็ใกล้บรรลุแต่ว่าปะทะกันหนักนะครับแล้วก็ปราสาทตาควายนี่ สถานการณ์สุดท้ายเนี่ยเห็นว่าไอ้กำลังที่มันอยู่บนนั้นมันไปละ แต่ว่ามันยังมีฐานยิงถ้าเราเกิดเข้าไปเนี่ยเราก็อันตรายแต่ตอนนี้ต้องเร่งปิดจบถ้าไม่เร่งปิดจบเนี่ยเชื่อว่าวันสองวันเนี้ยฝ่ายมหาอำนาจต่างๆและประเทศอะไรต่างๆที่ทาง UN เนี่ยก็จะเริ่มมาเฮ้ยหยุดยิงไปคุยกันตรงเนี้ยถ้าเราไม่ปิดจบนะครับเราจะมีปัญหาอีกเพราะมันคาราคาซังใช่ครับ
ทีนี้ในฐานะที่เสแมวเนี่ยจบโรงเรียนนายร้อยจปรด้วยเป็นทหารปืนใหญ่ด้วย
ครับ ครับ
มันเตรียมการมาบุกเราเนี่ยเรารู้นานแล้วนะ
ใช่ครับ
ว่ามันเคลื่อนมาแล้ววันนี้ทำไมเรายังปล่อยให้มันซัดเราก่อนได้
เนี่ยพี่น้องประชาชนก็ตั้งข้อสังเกตครับการที่เราบอกว่าตอนที่ปฏิญญาก็บอกว่าเฮ้ย
เออ อ่า
ให้อาวุธหนักถอยใช่ไหมห้ามเคลื่อนกำลังพล
เออเออ
จริงๆเนี่ยสิ่งบอกเหตุพอมันเคลื่อนกำลังเนี่ยการปฏิบัติการทางทหารเนี่ย เราควรจะจัดการตอนที่มันเคลื่อนอย่าให้มันมาอยู่ที่มั่น
เออ
ต้องจัดการตอนที่มันเคลื่อนนะครับ
ตำราเลยตอนเคลื่อนเออ
แล้วเราก็มีความชอบธรรมนะครับเพราะเราสามารถเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยมันพิสูจน์ทราบทาง
เออ
ทางอะไรเขาเรียกว่าดาวเทียมได้หมดแล้วครับทุกอย่างมันจะชี้เห็นว่าเฮ้ยคุณเคลื่อนกำลังขนาดใหญ่เคลื่อนอาวุธยุทโธปกรณ์หนึ่งผิดปฏิญญาอยู่แล้วสองฉะนั้นหลักการป้องกันตนล่วงหน้าสามารถดำเนินการต่อเป้าหมายนี้ได้เลยเพราะอนุมานได้เลยว่าคุณมาจัดการผม
มา เออเออ อืม
นะครับและตรงนี้ไม่ผิดนะครับไอ้การป้องกันตนแบบล่วงหน้าเนี่ยอย่าว่าแต่เราเลยพี่ใหญ่สหรัฐเนี่ย ใช้ ไอ้กลยุทธ์นี้ตลอดนะครับที่ไปจัดการที่อิหร่านนะ
โอ้ไปหยอดโอ้ลงรูเลยพังชิบหาย
อ่ะจริงไหมครับ แล้วตรงนั้นอิหร่านมันยกห่างกันไปเท่าไหร่แล้วเขายกกำลังไปคุณหรือเปล่าก็ไม่แต่คุณบอกเฮ้ยมันมีฐานนิวเคลียร์
เออ เออ เออ
พิสูจน์ทราบจากไหนจากการข่าว CIA ชัดเจนปุ๊บส่งอ้าวไปโจมตีก็เหมือนกันฮะไม่ต่างกันเหมือนแม้กระทั่งไปจัดกลุ่มไอ้ประเทศสีเทายาเสพติดเวเนซุเอลาเหมือนกันตอนนี้ที่กองเรือถูกอเมริกาถล่ม
เออ โอ้ย หมดเละเลยเออ
ก็เหมือนกันไอ้พวกนั้นก็ตะโกนบอกเฮ้ยเรือสินค้าอาการบอกไม่ใช่เรือมียาเสพติดแล้วมีอะไรไหม
เออหยอด
เอาเครื่องบินไปถล่มอันเนี้ยก็เรียกการป้องกันตัวเพราะว่าเฮ้ย
หยอดเลย
ยาเสพติดภัยคุกคามสหรัฐเดี๋ยวเอามา เฮ้ยฟอกเงินปุ๊บเอาต่างๆมีผู้นำสีเทาเอายาเสพติดมาคุกคามสหรัฐก็จัดการที่จริงเนี่ยคือกลยุทธ์ทฤษฎีเดียวกันที่เราอ้างได้เลยว่าเป็นการป้องกันตนแบบล่วงหน้าเป็นสากลนะครับทางการทหารส่วนไอ้การที่เผชิญหน้ากันเนี่ยกฎการปะทะการใช้กำลังเนี่ยไม่ต้องเลยครับถ้าปะทะใช้กำลังเผชิญกันเนี่ยนะฮะ ช่วยตีโต้ตอบไล่ติดตามเลยเขาเรียกว่าตีโต้ตอบแล้วไล่ติดตามลุกไปในเขตเขาแล้วเราก็จะมีเส้นปฏิบัติการเขาเรียกเส้นจำกัดการลุกเราก็มองว่าจะลุกไปขนาดไหน10 กิโล5 กิโลแล้วหยุดพอหยุดเสร็จปั๊บเราก็วางเครื่องกีดขวางวางลวดหนามเราไม่วางทุ่นระเบิดเดี๋ยวมันกล่าวหาเราว่าฝืนไอ้ละเมิดออตตาวาเราก็วางเครื่องกีดขวางแต่ว่า ไปเส้นจำกัดการลุกของเราเพราะว่าถ้าเราเลยไปนั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องส่งกำลังด้วยนะครับตรงเนี้ยที่จริงทางการทหารเนี่ยผมว่าเข้าใจสิ่งที่ผมบอกเพราะว่าแผนป้องกันประเทศเนี่ยมันมีอะไรก็มีกรอบอยู่แล้วแล้วมันมีกฎเหล่านี้อยู่อะกฎการปะทะกฎการใช้กำลังให้หลักการป้องกันตนเพียงแต่ว่าถ้าเหตุปัจจัยเข้าตามคุณสมบัตินั้นจริงปฏิบัติการนี้ไม่ต้องมาขอรัฐบาลแล้วนะครับคือรัฐบาลเนี่ยพอแผนป้องกันประเทศเนี่ยปั๊บมันเป็นวันวออยู่แล้วแล้วมันประกาศกฎการอยู่สกุลละ
เออ อ่า เออ
มันประกาศมันปฏิบัติได้ทันทีแต่จริงๆเนี่ยพอไปเอาเข้าสภาความมั่นคงแล้วไปครม.เนี่ยเพราะมันต้องไปบูรณาการนอกเหนือจากการทหารครับคือหมายความว่าทางด้านมหาดไทยพิทักษ์พื้นที่สวนหลัง
ต่างประเทศอ่า
ฝ่ายต่างประเทศที่ต้องไปติดต่อนะครับแล้วก็การจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนจัดการเรื่องสแกมเมอร์จัดการเรื่องการอะไรบริหารการยกย้ายถิ่นฐานเพราะมันจะมีหนีภัยการสู้รบอะไรต่างๆเข้ามาใช่ไหมครับอันเนี้ยมันก็เข้าไปเป็นแผนองค์รวมแต่มันจะอนุมัติไว้เสร็จเลยเพราะว่าถ้าเข้าองค์ประกอบคือเองใช้อาวุธมารุก ปั้ง ก็ โต้ตอบได้ทันทีเลยไม่ต้องมาขออนุมัติอะไรแล้วแล้วผู้บัญชาการก็คือผบ.กองกำลังหน้างานกับแม่ทัพภาคผบ.ทบ.อะไรไม่ต้องอยู่ส่วนหลังได้แต่สนับสนุนเต็มที่เท่านั้นแหละครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นการป้องกันประเทศตามแผนแบบเนี้ยแล้วแม่ทัพนายกองเนี่ยก็เข้าใจผมเชื่อแต่ว่าคนมีความรู้สึกเอ๊ะมันยังเบาไปกระทรวงประเทศยังตะโกนเบาไป ช้ากว่าแต่ไม่เป็นไรเพราะเรามีข้อเท็จจริงไอ้นั่นเร็วแต่โกหกสุดท้ายก็เสียคนนะครับแต่อันเนี้ยทางการทหารเนี่ยถ้าเราไม่เร่งปฏิบัติเราต้องดูสิ่งบอกเหตุเพราะว่าเฮ้ย เดี๋ยวทางพี่ใหญ่ต่างๆเริ่มมาแล้วเฮ้ยหยุดยิงหยุดยิงเราก็จะต้องหยุดแต่ว่าการหยุดผมบอกแล้วเรารับฟังเพราะเราบอกว่าอ้าวเฮ้ยมาบอกให้ผมหยุดเนี่ยไอ้คนละเมิดเนี่ยมันคือกัมพูชาปฏิญญาไปบอกให้นั่นหยุดแล้วผมจะหยุดแต่ขณะเดียวกันจะหยุดผมก็มีเงื่อนไขเฮ้ยเพราะว่าผมต้องเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมคืนก่อน แล้วเดี๋ยวผมหยุด มันก็เหมือนแบบที่ไอ้รัสเซียกับยูเครนอะพอสหรัฐไปตะโกนหยุดไอ้รัสเซียก็บอกว่าอ่ะหยุดก็ได้แต่พื้นที่ที่ ปฏิบัติการทหารลุกไปเฮ้ยยูเครนต้องยอมรับว่าเป็นพื้นที่ของรัสเซียอ้าวไอ้ยูเครนก็บอกว่าเฮ้ยหยุดสิ ยังไม่ต้องเป็นหยุดก่อนแล้วมาคุยกันเห็นไหมแล้วไอ้ประเทศเล็กที่เสียเปรียบก็จะเป็นปัญหาแต่ว่าทุกอย่างต้องมีเงื่อนไข เราก็ต้องมีเงื่อนไขฮะ บอกเราไม่ได้ดื้อรั้นนะเพราะเราไม่ใช่เป็นคนละเมิด ปฏิญญาไอ้คนละเมิดมันคือทางนู้นฉะนั้นแต่สิ่งที่ผมต้องมีเงื่อนไขเพราะผมก็ต้องเอาตรงนี้ตรงนี้เพราะมันมาละเมิดมาเอาของผมไปมาควบคุมไปคือยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยการสถาปนาพื้นที่ความมั่นคงส่วนใหญ่เป็นของเราแต่ตรงนั้นเป็นบางจุดที่ไม่ควบคุมแต่เราก็มีความชอบธรรมเพราะมันละเมิดจริงฮะมันยิงจริงมันเอาทุ่นระเบิดมาวางจริงทุกอย่างมันเป็นอาวุธหมดเข้ากติกาผมก็ต้องจัดการมันออกไปใช่ครับ
เนี่ยเขาบอกเสี่ยหนูไม่พูดอย่างเสแมว
ครับ
ถ้าพูดอย่างเสแมวจบไปแล้วบอกเฮ้ยผมพร้อมหยุดขอเงื่อนไข1 2 3 4อันนี้บอกเฮ้ยกูไม่สนกูไม่ฟังเฮ้ยอย่างนี้นักเลงนี่ได้พูดไปแล้วนักเลงนี่
ใช่ครับ ไม่ได้ครับเพราะไอ้เรื่องไม่ฟังเนี่ยเราไม่ได้กล้ามใหญ่ถึงขนาดนั้น
เออ เออ เออ
นะครับเราฟังแต่เราเป็นเงื่อนไขเพราะเรามีความชอบธรรม
ใช่
เราต้องตะโกนออกไปก่อนว่าที่ผมบอกนี่เฮ้ยไม่ใช่ผมเป็นฝ่ายลุกรานนะผมเป็นฝ่ายป้องกันตนตามกติกาเลยครับกฎบัตรสหประชาชาติมาตรา51ผมเข้าเกณฑ์นี้เลยคุณใช้อาวุธลุกรานผมก็ตอบโต้และผมก็ตอบโต้เป้าหมายทางทหารนะ แต่ไอ้ที่มันเลอะไอ้พวกนั้นน่ะไม่ปฏิบัติการมันไม่ใช่มันมายิงเราเนี่ยไม่เข้าเป้าหมายทางทหารเข้าเป้าหมายพลเรือนแล้วเราก็บอกอ้าวเฮ้ยแล้วที่มันเฮงซวยที่สุดของฝั่งนู้นคืออะไรไอ้ฐานยิงต่างๆเนี่ยมันเล่นไปตั้งไว้ในหมู่บ้าน ไปตั้งในที่หมายพลเรือนฉะนั้นผมไม่สนใจเพราะผมถือว่าไอ้ที่ตั้งตรงนั้นเนี่ยคุณกลายเป็นที่หมายทางทหารไปแล้วใช่ไหมคุณจะบอกว่าผมยิงไปแล้วไปโดนพลเรือนไม่ใช่เรายกตัวอย่างแบบอิสราเอลไหมครับ
เออ
พอไอ้พวกนั้นไปฮามาสไปอยู่ในโรงพยาบาลอิสราเอลบอกว่าภายใน3 วันออกไปนะถ้าไม่ออกเนี่ยนะก็หมายความว่าประชาชนเหมือนกันถ้าไม่ออกก็ ไม่รับผิดชอบนะเพราะว่าไอ้ทหารมันอยู่ที่นั่น
แม่งถล่มโรงพยาบาลเลย
เพราะถือว่าเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารไปแล้วนะเหมือนปราสาทตาควายฮะโบราณสถานโบราณสถานอะไรฮะมันไปตั้งบังเกอร์แล้วอะ
เออ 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 เออ
เราก็บอกว่ามันคือฐานปฏิบัติการเราก็จัดการซะใช่ครับถึงเนี่ยครับแต่ว่า
เออ อืม เนี่ย
ต้องแข็งขันสองขาฝ่ายทหารเดินไป กระทรวงต่างประเทศเจจาไปนะเจจาไปแต่ไม่ใช่ไอ้ฝ่ายทหารหยุดนะไอ้นี่ก็เจจาไปไอ้นี่ก็ปฏิบัติการตามแผนไปใช่ครับ
เออ นี่ พ่อแม่พี่น้องเขาเป็นห่วงกันเยอะเลย
ครับ
เพราะว่าจากทางโซเชียลมีเดียเนี่ยมันบอกโอ้โหเนี่ยเล่นกันเต็มๆนะ4
ครับ
วันหมดประเทศแต่พอปรากฏว่าเอาจริง
ครับ
ๆ แล้วเฮ้ยมันมาเรื่อยๆเลยเมื่อวานเย็นตชด
ครับ ครับ
โดนเข้าไปเต็มที่เลยนะศรีสะเกษแล้วโอ้โหเจ็บไป7-8
ครับ ครับ
คนนะเอ้ยมันกลายเป็นว่าเอ้ยมันกลายเป็นสงครามยืดเยื้อแล้ว
ใช่ครับ ครับ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับ
ต้องยืนยันครับเพราะจริงๆไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสงครามที่ไม่ได้ประกาศแต่มันเป็นสงครามลักษณะลูกผสมเขาเรียกสงครามไฮบริดฉะนั้นตรงเนี้ยเราต้องระมัดระวังเพราะว่าอาวุธที่ใช้ปฏิบัติการเนี่ยมันทุกรูปแบบ สงครามไฮบริดสงครามไอ้ลูกผสมเนี่ยมันเป็นการทั้งรบนอกแบบทั้งรบในแบบ ฉะนั้นเฮ้ยอาวุธยุทโธปกรณ์ตัวหลักมีแต่กัมพูชาสู้เราไม่ได้นี่มันก็ใช้อาวุธอื่นนะครับ IO Fake News ไอ้ปฏิบัติการจิตวิทยาไอ้นั่นแหละครับ
ทุ่นระเบิด
ไปปฏิบัติการประเภทว่าเฮ้ยบั่นทอนจิตใจเราต่างๆใช่ไหมครับโอเค ทุกรูปแบบปฏิบัติกองโจรเอาทุกรูปแบบฉะนั้นเมื่อมันเป็นรูปแบบนี้เราก็ต้องทุกรูปแบบแบบนี้แต่เราก็ต้องตะโกนนำก่อนที่จะปฏิบัติการรูปแบบไหนเนี่ยจบลงด้วยว่าผมมีความชอบธรรมเพราะมันลุกลานผมมันลุกลานผมมันลุกลานผม ผมป้องกันตน
เขาบอกการรบคราวนี้
ครับ
ต้องให้ฐานอากาศทำงานเพราะว่ามันจะเสียหายน้อยสุดไม่ใช่ว่าเกียงเกิงแล้วเฮ้ยคุณต้องไปบอมให้หมดทำไมคุณยังไม่ทำอ่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ส่งบัญชีเป้าหมายไป
เออ
ทางกองทัพบกเพราะว่า ตรงนี้เป็นเรื่องการสถาปนาความมั่นคงพื้นที่ชายแดนนะครับมันจะมีพันธกิจหลัก4ข้อเลยครับพันธกิจหลักข้อแรกเลยเป็นการทหารคือปฏิบัติการพิเศษกับปฏิบัติการข่าวไงฮะ ปฏิบัติการข่าวเพื่ออะไรฮะเพื่อได้บัญชีเป้าหมายของฝั่งตรงข้ามอันที่สองก็เป็นพันธกิจทางทหารอีกครับก็นี่ฮะตรวจการ วางกำลังป้องกันประเทศแล้วก็แผนเผชิญเหตุโต้ตอบ ก็เป็นของทางทหารเพียงแต่พันธกิจที่3จัดระเบียบความมั่นคงชายแดนอันนี้เป็นกอรมนกับมหาดไทยพอจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนเฮ้ยภารกิจเร่งด่วนแรกป้องกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติสแกมเมอร์ไงฮะ ถูกภารกิจที่2เฮ้ย จัดบริหารจัดการการโยกย้ายถิ่นฐานเพราะพอการสู้รบเนี่ยชุลมุนไปหมดจริงไหมครับไอ้ผู้ลี้ภัยไร้สัญชาติข้ามชาติอะไรเต็มไปหมดหนีภัยสู้รบมายุ่งไปหมดก็ต้องไปจัดการตรงนี้นะภารกิจที่3ของจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนก็คือสร้างความปลอดภัยสร้างพื้นที่ปลอดภัยเพราะว่าตอนจะเกิดเหตุต่างๆเนี่ยเอ้ยมันต้องมีอันนี้ฝ่ายมหาดไทยและโอสงอสตำรวจต้องดูแลวางมาตรการพี่น้องปลอดภัยมันว้าวุ่นเดี๋ยวมันก็เกิดการหมายความสุดท้ายมีภัยตัวเองไอ้โจรปล้นกันเองใช่ไหมอันที่4นี่แหละครับที่บอกว่าพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังพิทักษ์คืออะไรฮะเฮ้ยเกิดเหตุปั้งมหาดไทยก็ เส้นหลักที่จะถอยประชาชนทหารจะเข้าไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงตรงไหนตรงไหนตรงไหนที่ตอนนี้ถอนก็ไปแสนแสนคนเนี่ยเอาไปอยู่ตรงไหนมหาดไทยก็ดูแลแล้วก็จะ support ฝ่ายทหารยังไงนะครับอันนี้3พันธกิจไอ้พันธกิจที่3จัดระเบียบเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับกรมนกับมหาดไทยพันธกิจข้อสุดท้ายชัดเจนครับสร้างความสัมพันธ์ก็คือกระทรวงต่างประเทศแต่ตัวนี้ไม่ใช่ไปเฉพาะคุยกับไอ้กัมพูชานะ เราก็ต้องคุยไปทั้งสหประชาชาติคุยไปทั้งอาเซียนเราคุยไปทั้งโลกแล้วครับว่าเฮ้ยไอ้นี่มาลุกรานเราอันเนี้ยฉะนั้นมันต้องทำเป็นแพ็กเกจอย่าไปบอกว่าให้ทหารเขาแค่2พันธกิจนะครับไอ้ความเบ็ดเสร็จของการสถาปนาความมั่นคงพื้นที่เนี่ยมันต้องครบทั้ง4พันธกิจซึ่งเฮ้ยทหาร2พันธกิจว่าไปไอ้พันธกิจสุดท้ายกระทรวงต่างประเทศว่าไปค3กรมนกับไอ้มหาดไทยเองว่าไปนั่นแหละครับแล้วตรงเนี้ยมันก็จะจบสภาความมั่นคงก็กำกับภาพรวมก็ report ปั๊บปั๊บปั๊บก้าวหน้าไปยังไงก้าวหน้าไปยังไงก้าวหน้าเอาขาดเหลือยังไงเอาสนับสนุนยังไงรัฐบาลก็จะได้จัดการให้เพราะว่าตรงเนี้ยไม่ต้องไปยุ่งยากตรงส่วนหน้าเลยครับส่วนหน้านี่ปล่อยกองกำลังผบ.กองกำลังแม่ทัพภาคเขาจัดการได้ ทางนั้นคือบริหารส่วนหลังสนับสนุนไปใช่ครับ
ที่เสแมวพูดเนี่ย
ครับ
เสทบท่านพูดได้ใจคนไปแล้วนะ
ครับ
จะต้องทำลายเขมรเนี่ยให้สิ้นซากในการจะมาโจมตีลูกหลานเราอีก10
ถูกต้องครับ
ปีเลย
ถูกต้องครับ
พูดเหมือนใครพูดเหมือนสหรัฐที่มันจะถล่มอิหร่านเลยหมดศักยภาพในการโจมตีกูอีก2 ปี
นั่นแหละครับ ถูกต้องเพื่อไม่ให้กัมพูชากลับมาเป็นภัยคุกคามไทย 10 ปีอันนั้นคือชัดเจนคือแล้วหมายความว่าไงอ้าวก็หมายความทำเราจะต้องมีศักดิ์สงครามสังคมเศรษฐกิจการเมืองการทหารการต่างประเทศ
เออ เออ
เหนือกว่ากัมพูชาแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่เฉพาะหน้าตอนนี้ต้องแสดงศักยภาพอำนาจการรบก็คือทางการทหารและการต่างประเทศชัดเจนนะครับและสิ่งที่เขาจะง่อยเปี้ยเสียขาเนี่ยมันชัดครับจัดการฐานยิงอาวุธใหญ่อาวุธหนักเพราะกัมพูชาไม่มี กองทัพอากาศ จัดการแค่นี้ครับรับรองอยู่เลยหมอบกระแตตะเข็บชายแดนเนี่ยไอ้กองฐานยิงต่างๆศูนย์บัญชาการต่างๆไอ้กองกำลังที่อยู่หน้าเนี่ยจัดการให้เรียบ รับรองครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดครับจัดการเพราะไอ้บริเวณชายแดนมีบ่อนเนี่ยจัดการบ่อนไปด้วยสแกมเมอร์ก็จะหมดไปเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแบบจะยุติกับกัมพูชาตลอดกาลนะครับ ก็ต้องให้ตระกูลฮุนต้องพ้นจากตำแหน่งไปนะและตระกูลฮุนเนี่ยยืนอยู่ได้เพราะอะไรเพราะอะไรได้จากสแกมเมอร์มีกองกำลังอะไรครับ BHQ กองกำลังไอ้พิทักษ์ฮุนเซนกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนดูแลฮุนเซนอยู่ยืนอยู่ได้ไงอ้าวแกจากเงินสแกมเมอร์ฉะนั้นจบแล้วเนี่ยผมบอกว่าผลสุดท้ายฮะยังไงรากแก่นของที่จะจัดการฮุนเซนเรียบร้อยนะฮะและกัมพูชาไม่เป็นภัยคุกคามเราเนี่ยยืนยันครับสุดท้ายต้องจบที่สแกมเมอร์และสแกมเมอร์ตอนนี้มันเอื้อนะครับเพราะพี่ใหญ่ทั้งสหรัฐทั้งจีนเนี่ยเขาจัดการมากระทืบอยู่แล้วเราก็ช่วยไปร่วมกระทืบซะเลยแล้วมันก็จะจบอันนี้รับรองถ้าอันนี้เบ็ดเสร็จจบนะครับ ไม่ต้องไปกลัวละไอ้กัมพูชาไม่มีคำว่าเงยหน้ามาเป็นภัยคุกคามไทยอีกเลยใช่ครับ
น่ากลัวไอ้รูปที่ ท่านนายกหนูรัฐมนตรีคลังไอ้แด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 งลูกพี่จอร์จอะ
ครับ อภิรัชต์พลเอกอภิรัชต์ครับ
ไปถ่ายรูปกับไอ้เบนสมิธอะเขาขาดความเชื่อถือเลยนะแล้วยิ่ง
ครับ ครับ โอ้หมดเลยครับ
บอกว่าสนิทกันมาตั้ง10 ปีแล้วบอกเอ้าชิบหายเลยดิ
ครับ เนี่ยผมนึงบอกสิ่งที่เราน่ากลัวนะฮะของไอ้กระบวนการพวกนี้ เฮ้ยไอ้พวกนี้มันมีวิสัยทัศน์ในเรื่องความเลวได้สุดยอดเลยครับ คือมันมองออกว่าเฮ้ยประเทศนี้ใครจะเป็นใหญ่ไว้โตไว้ต้องไปแทรกซึมเว้ย ผมนึงบอกไงวิสัยทัศน์มันเยี่ยมเลยนะมันอ่านออกเฮ้ยถ้ากัมพูชาไปที่ฮุนเซนเว้ยเฮ้ยเมียนมาไปที่รัฐบาลทหารเว้ยอย่างเงี้ยฮะลาวเฮ้ยมันประเทศเล็กไม่เป็นไรลุกไปอย่างนี้เว้ย เพราะตอนนี้ไอ้เงินตัวนี้มันน่ากลัวมากนะพี่มันน่ากลัวมากจริงๆเพราะมันเข้ามาจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วด้วยและถ้ามันเข้ามาการเลือกตั้งครั้งนี้การเลือกตั้งครั้งนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของประเทศไทยเลยนะครับที่จะเปลี่ยนผ่านว่าจะลงนรกหรือไปสวรรค์เลย
ใช่ เออ
นะครับหมายความว่า เฮ้ยถ้าเราได้พรรคการเมืองที่เป็นขาว เราก็จะได้ผลพวงมาเป็นขาวในการบริหารราชการแผ่นดินแต่ถ้าเราได้นักการเมืองที่เป็นเทา เราก็จะได้ผลพวงออกมาเป็นสีเทาแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับ มันจะไม่ใช่สีเทามันจะกลายเป็นสีดำ และตรงนั้นเราก็จะกลายเป็นรัฐล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงนะครับและสุดท้ายเศรษฐกิจก็บรรลัยล้มละลายแล้วก็เข้าอีหลอบเดียวกับ3ประเทศที่ใกล้เรานั่นแหละครับเพราะถือว่าเป็นประเทศฐานอาชญากรรมข้ามชาติใช่ครับ
โอ้นี่น่าเป็นห่วงมากนะ
มากเลยครับแล้วตอนนี้
น่าเป็นห่วงมากเลย
ไอ้เงินสีเทาเนี่ยมันเข้ามาแทรกซึมแบบเขาเรียกว่า แบบมันเนียนมากนะฮะมันไปอยู่ในทุกธุรกิจที่บางทีพี่คาดไม่ถึงอะ
บางจากมาซื้อหุ้นหมดเลยเออ
เข้าใจไหมบางจากอ้าวหรือบอกร้านค้าร้านหงร้านอาหารเฮ้ยไอ้นี่ขายยังไงวะ
เออ เออ
แม่งเฮ้ยบุฟเฟ่ทำไมมันถูกเหลือเกินไม่ขาดทุนสักทีไอ้สวนอาหารโอ้โหใหญ่โตมโหฬารเฮ้ยแม่งไม่เจ๊งสักทีเว้ย
เออ เออมันฟอกไง
เห็นไหมใช่ครับ
มันลงทุนไป100 ล้านฟอกมาได้ 50ก็เอาแล้ว
แล้วไอ้ของประเทศไทยเนี่ยการตรวจสอบเงินลักษณะเนี้ยมันตื้น
เออ เออ
มันอย่างมาก2ชั้นเฮ้ยตรวจสอบเฮ้ยก็เงินสีขาวนี่ถูกต้อง
เออ
แต่ของฝรั่งไม่ใช่เนี่ยมัน5ชั้นขาวขาวเฮ้ยพอขั้น3เฮ้ยแม่งชักมีกลิ่นเทาเว้ย
เออ
แม่งเทาแล้วเว้ยเฮ้ยสีแม่งคล้ายๆเทาเข้มเว้ย 5ดำอายัดเลยไอ้ของเราพอ1
เออเออ
2อ่ะก็ไม่มีก็ปล่อยไปตรงเนี้ยสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับแล้วมันแทรกซึมเนี่ย ไปไอ้แบบทุกธุรกิจแบบที่เราว่านี่ครับ
เออ
ร้านคงร้านค้าอะไรแล้วคนมันก็ไม่รู้อ่ะมันก็เหมือนเอ้ยอ้าว
เออเออ
ไอ้นี่จัดของเหมือนของออนไลน์เนี่ยเฮ้ยมันแถมกันจังเลยมันแถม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 เฮ้ยต้นทุนเอ๊ะแล้วมันไม่ขาดทุนเหรอเนี่ยคนก็เริ่มตั้งข้อสังเกตแต่ว่าพอทำไปแล้วมันไม่รู้ไงฮะผมต้องบอกว่าไอ้เนี่ยสิ่งที่น่ากลัวเทคโนโลยีพัฒนาการไปสร้างความเจริญ มันเหมือนเหรียญสองด้านแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยแม่งก็พัฒนาให้ไอ้กลุ่มชั่วร้ายเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ต่อยอดความเลวเข้าไปอีกนั่นแหละครับ
ก่อนจะจบ
ครับ
เบรกนี้ แฟนๆทางบ้านถามมาเลยว่า
ครับ
ในความรู้สึกของเสแมนเนี่ย
ครับ
ศึกครั้งนี้เราสามารถจะทำให้กัมพูชาขาดศักยภาพในการมาทำลายล้างเราไหมเขาเริ่มไม่ไว้ใจแล้ว
ยืนยันเนี่ยนะครับ
อ่ะ
จริงๆเนี่ย อำนาจการรบของไทยที่เหนือกว่าระดับนี้นะครับขีดความสามารถของกระทรวงต่างประเทศที่จะเชิงรุกเนี่ยนะครับทำได้แต่ปัญหาว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดไม่ได้ต้องตั้งข้อสังเกตแล้ว
อ่า
มันมีข้อจำกัดเพราะอะไรเพราะทางการเมืองหรือเพราะทางฝ่ายประจำเองอันนี้ตั้งข้อสังเกตได้ แต่ยืนยันครับอำนาจการรบที่มีอยู่นะครับขีดความสามารถของการเดินงานการเมืองระหว่างประเทศเนี่ย เรามี อำนาจการรบที่เหนือกว่าหลายเท่าเลยเหมือนกองทัพไทยเนี่ยระดับ 25 ของโลกเนี่ยซึ่งกัมพูชาเนี่ยไปอยู่แถวไหนก็ไม่รู้
เกินร้อย
ฉะนั้นมันคือถ้ามันไม่จัดการเบ็ดเสร็จได้เร็วเนี่ยมันถูกตั้งข้อสังเกตได้ทันทีใช่ครับ
เนี่ยครับก็แหมอดีตนักเรียนเตรียมทหารอดีตนักเรียนนายร้อยจปรรับราชการมาเป็นเลขาสมชมา ตอบอย่างเงี้ยถ้า มึงยังไม่ชนะอีกเนี่ยนะกูสงสัย
นะ
ตัวผู้นำไม่ได้สงสัยทหารนะ
ใช่ใช่ใช่
ทหารนี่ลองจับปืนแล้วต้องชนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตัวผู้นำเนี่ยละ
ตั้งข้อสังเกตได้เลยครับเพราะว่าเฮ้ยอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพอลงไปที่หาอ้าวอาวุธยุทโธปกรณ์เพียงพอต่างๆมันอยู่ที่ว่าเอ้ย
ผู้นำและการเมือง
นโยบายเพราะเกิดจะประโยงหยุดยิงเนี่ยถ้าตามแผนป้องกันประเทศแบบที่ผมบอกอ่ะมันมีกฎการปะทะมันมีกฎการใช้กำลังการป้องกันตนแผนเผชิญเหตุเนี่ยยังไงมันต้องปฏิบัติไปตามนั้นแต่ถ้าปฏิบัติตามแล้วมันสะดุดเนี่ยให้คนสั่งหยุดเนี่ยเฮ้ยแสดงไม่ปฏิบัติการตามแผนเมื่อไม่ปฏิบัติการตามแผนแล้วใครสั่งนะ นั่นแหละครับ
คำถามสุดท้ายเลยเขาบอกว่า
ครับ
เขาเริ่มฝันไปแล้วว่าจะเหมือนสงครามโลกครั้งที่สองที่ประเทศอังกฤษเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเป็นเชอร์ชิลเลยเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งสงคราม
ครับ ครับ
ของเราบอกเรียกร้องกันเลยจะขอนายกแล้ว
ครับ คือตอนนี้เราอย่าไปปฏิเสธนะครับเพราะความคาดหวังจากรัฐบาลเดิมนั้นเฮ้ยถูกครอบงำไอ้นี่ไม่ถูกครอบงำเฮ้ยแต่สัญญาณชักเริ่มเป็นสิ่งบอกเหตุบอกมีไกลเว้ย เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนบอกว่าเอ๊ะสงสัยถ้าจะหยุด ไอการปะทะการสู้รบกับกัมพูชาเนี่ยไปจบแบบเดิมเลยมั้งเปลี่ยนไอ้นายกรัฐมนตรีใช่ครับ
นะถามแหมได้หลายเรื่องเลยเดี๋ยวช่วงที่สองนะครับ
ครับ
ไอ้นี่สมชถนัดเลย
ครับ
ไอ้ทุนเทาเนี่ยเขาจะถามว่าทำไมมึงอายัดไม่ยึดนะ
โอ้โห นั่นแหละครับ
เบรกสองครับ
มีเกิดการเปรียบเทียบยินดีครับผม
เบรกสองครับพักสักครู่ครับ